สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง Easy สุผู้สุคนด้วยจ้ามื้อนี้จะพาพี่น้องออกไปเฮ็ดงานอีกแล้วล่ะจ้ะมื้อนี้เนี่ยหมอกบ่หลายแต่ว่าฝนก็ตกแต่เช้าๆพี่น้องอากาศก็เย็นนะคะ วันนี้อยู่ที่ห้าองศาจ้ะพี่น้องอากาศก็ยังความเย็นอยู่นะคะ มื้อนี้นะคะเป็นการทำงานใกล้ๆจะปลายสัปดาห์แล้วจ้ะพี่น้องจ้าผู้ใดที่เฮ็ดงานก็จะรู้นะจ๊ะว่าปลายสัปดาห์นั้นก็จะมีความเหนื่อยล้านะคะ พี่น้องจ้ะเป็นใดๆก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนต่อสู้กับชีวิตนะคะ พี่น้องบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือว่าอยู่ต่างแดนจ้ะเพราะว่าท่านจะเจอกับปัญหาอีหยังก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง จงมีสติในการใช้ชีวิตนะคะ พี่น้องจ้าใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายสบายๆขอให้เพียงแค่ว่าร่างกายเราสมบูรณ์และแข็งแรงเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะอยู่แบบบ่มีพิษมีภัยกับผู้ใด เพื่อที่จิตใจเราจะได้แข็งแรงในการใช้ชีวิตนั่นเองนะคะ พี่น้องจ๋าขอให้พี่น้องของโลดจงมีแต่ความสุขกายและก็สบายใจเด้อพี่น้องจ๋าเราขอเป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนจ้ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามมื้อเช้านะคะ พี่น้อง ที่ทุกวันเราก็จะต้องเดินออกจากบ้านบางทีก็ไปออกกำลังกายมาบ้างนะคะ วันนี้ก็ไปออกกำลังกายมาบ้างแล้วล่ะจ้ะพี่น้องจ๋าเสร็จสรรพเรียบร้อยก็จะย่างไปเฮ็ดงานเดี๋ยวเรามาเบิ่งบรรยากาศที่รถไปเฮ็ดงานนะคะ